ไม่แม่กินข้าวมา
อ่ะกินข้าวกับอะไร
ฝีมือพ่อเองเลยนะ อันนี้ผัดแตงใส่หมู
อุ้ยไม่กินเขาไม่กินสัตว์ใหญ่ ไม่กินสัตว์ใหญ่
อ๋อ บุกินสัตว์ใหญ่อ๋อแต่ก่อนก็ถือศีล
ดีเว้ย
ถ้างั้นก็แม่กินปลาก็ได้นี่นี่ปลา
ปลาน้ำไม่กิน อะไรอยู่ในน้ำไม่กินเลย
อ๋อ
ไม่กินเลย
สงสารมัน
ใช่สงสารมัน
อืมถือศีลกินเจแต่ก่อนนะ
คือฉันกินเจ
ก่อนจะอยู่ด้วยกันแต่ก่อนนะ
โอ้ดีเนาะ
ถ้างั้นก็กินน้ำจิ้มไปกินเจียวกับมะเขือก็ได้นี่
โอ้ยไม่กินหรอกสงสารมันดูสิเหี่ยวหมดเลยนี่เบิ้งเนี่ยนี่
อ่าอุ้ยนางเลยสงสารน้ำมะเขือโอ้ยไปบวชซะไป เป็นแม่สัตว์ปงสัตว์ปีกสัตว์นงสัตว์น้ำใหญ่บนสแต็ก ไปกลางคืนนะอมอยู่รวยรวยอยู่กาดาด
บ่แม่นเจ้าชายดูไบแต่อายเป็นผู้บ่าวกินใบ
สมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรง
ผู้ไทยอำเภอบันแพงนคร
นี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้าน
พนม บ้านอายบ่มีบ่อ